สวัสดีครับวันศุกร์สุดสัปดาห์ครับแน่นอนครับมีวันลุมพินีมาให้ได้ติดตามกันนะครับมีทัศนะมาฝากเหมือนเดิมนะครับก่อนอื่นครับฝากถึงแฟนมวยทุกท่านครับใครอยากจะเข้ากลุ่มนะครับรับทีเด็ดมวยทุกคู่ทุกวันฟังมวยหูฟรีทุกเวทีทุกสนามนะครับคลิกตรงลิงก์หน้าโปรไฟล์นะครับแล้วก็ช่องทาง ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ศึกวันลุมพินีสัปดาห์ที่เจ็ดสิบห้านะครับวันนี้จัดไปนะฮะเริ่มตั้งแต่บราซิลเอ็มเอกชาติครับเจอกับทาคุมะซาโตะคู่นี้ชอบไปที่บราซิลนะครับคือไม่โดนไม่โดนหมัดอย่างเดียวอะรูนเตะล่อเป้าถ้าโดนก็ให้เขากินไปแต่ถ้าต่อยไม่โดนดูว่ามีโอกาสชนะสูงจัดไปที่บราซิลนะครับ ชนะจนพีเคแสนชัยครับเจอกับเดนิสจากรัสเซียเขาบอกเดนิสตัวนี้หมัดโหดนะครับรัสเซียช่วงหลังมาแต่ละคนนี่โหดๆทั้งนั้นอ่ะตามไป ตามเดนิสไป แล้วก็ ขุนศึกซูเปอร์บอลเทนนิ่งแคมป์ครับเจอกับมามูก้าอูซูบายันขุนศึกฝีมือนะแต่มามูก้านี่ก็หมัดดีเหมือนกันตามมามูก้าไปนะฮะตัวที่ชนะไอ้เจ้าชาโดมาก็ไม่ธรรมดานะ แล้วก็พร้อมรบลูกสวนครับเจอกับพยัคฆ์เมคิน จอมโหดมวยไทยนะครับคู่นี้ชอบไปที่พร้อมรบลูกสวนนะครับฝีมือครบเครื่องแล้วซ้อมลูกสวนนะลูกสวนนี่ทำมวย คือถูกทรงกับวันลุมพินีนะครับ คู่ต่อไปครับเพชรนาเคียนผู้ใหญ่ยูน่านครับเจอกับแมกนัมสอสมหมายคู่นี้ชอบไปที่เจ้า แมกนัมนะครับฝีมือดีครบเครื่องถ้าร่างกายดีเนี่ยผมว่ายังไงก็ดูดีกว่านะครับ พันศักดิ์ววันทวีเจอดีเซนน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์คู่นี้ชอบไปที่เดนเซนน้อยนะครับหมัดอันตราย เพชรภูผาเอกปูยีนเจอเหนือเพชรที่เด็ดเก้าเก้าคู่นี้ชอบไปที่เพชรภูผาเอกปูยีนนะครับระยะหลังนี่โอ้โหฟอร์มน่าติดตามมาก บัวเขียวปอปออินเจอเพชรกาฟิลจิตเมืองนนท์คู่นี้ชอบไปที่เจ้าเพชรกาฟิลบูสู้ทรหด นะครับลุ้นไปและคู่เอกครับคมเพชรไฟเทคเจอกับโอมาเอลฮาลาบี จัดไปที่คมเพชรนะครับน่าจะไม่มีปัญหาอ่ะสรุปครับชอบบราซิลชอบเดนิส ชอบมามูก้าชอบพร้อมลบ ชอบเพชรภูอ่าชอบ แมกนัม ดีเซนน้อย เอ่อเพชรภูผาเพชรกาฟิลแล้วก็คมเพชรนะครับสามตัวตรงครับบราซิล เพชรภูผาแล้วก็คมเพชรนะครับอ่ะฝากถึงแฟนมวยอีกรอบหนึ่งนะครับฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องทางของพวกเราด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดชม คอนเทนต์ดีๆแบบนี้ตลอดทุกวันนะครับ